สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความมุ่งมั่น ความตั้งใจ การทำงานด้วยพลังนะคะ ที่เปี่ยมล้น ทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาศัยความรอบคอบด้วย ด้านการงานสัปดาห์นี้สภาพแวดล้อมโดยรวมนะคะ อาจจะมีติดขัดหรือมีอุปสรรคบ้างแต่ชาวเมถุนนะคะ ก็พร้อมที่จะลุยหรือว่าทำงานอย่างเต็มที่ บางรายเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานต่างๆ หรือเรื่องของบรรยากาศนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทำให้คุณต้องลองทดลองแก้ไขนะคะ หาข้อสรุปหรือหนทางใหม่ๆในการทำงานดู ส่วนเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้านะคะ หรือว่าถูกเลื่อนออกไปที่นัดแล้วไม่มาเป็นต้นนะคะส่วนเรื่องของรายรับรายได้ก็ยังดึงดูดอยู่นะคะ ใครที่อยากมีรายได้เสริมหรือมองหาอาชีพเสริม รวมถึงเงินจากความเสน่หาความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ชาวเมถุนก็ดึงดูดอยู่นะคะ ในช่วงนี้ ด้านสุขภาพเกี่ยวกับการลดละเลิกนะคะ บุหรี่หรือว่าอาหารขยะอาหารที่ไม่มีประโยชน์ จะช่วยให้ชาวเมถุนมีสุขภาพที่ดีขึ้นความรีบร้อนใจร้อนต่างๆนะคะ ความประมาทจากการเดินทาง ก็ต้องมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อย่าเร่งรีบเกินไป ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้ ใครที่ยังโสดนะคะ ก็เหมาะกับเน้นการกระทำนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป การได้รับความไว้ใจนะคะ จากเพื่อนอาจจะพัฒนาเป็นแฟนได้หรือมีคนเข้าหานะคะ ในช่วงนี้ก็เหมาะกับการเรียนรู้ดูใจกันก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างไปได้ด้วยดีนะคะ บางคู่อาจจะมีการวางแผนเดินทางท่องเที่ยว หรือเกี่ยวข้องกันเรื่องของยานพาหนะ การเดินทางนะคะ หรือเรื่องของระยะทางต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วยและพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ